คือผู้โชคดีที่ได้ไปเกาหลีหกคืนเต็มๆ
นี่คุณเป็นดาราชื่อชื่ออะไรนะก๊อฟใช่ไหมคะ
ไมค์ครับ
ว้า
Is it your first time here? I've been here for two weeks now. I can be your guide and take you anywhere you want. What do you think about that?
อ๋อ
Hmm.
รัวเลย
สวัสดีกันอีกรอบนะครับผมเพิ่งเจอกันไปเมื่อไม่ถึง ห้า นาทีที่ผ่านมา เอาละอย่างที่สัญญากันไว้นะครับว่าจะนำพระนางจาก Full House วุ่นนักรักเต็มบ้านเวอร์ชันภาษาไทยมาพูดคุยกับเราสดๆ ในสตูดิโอนะฮะตอนนี้ทั้งคู่ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับน้องออมสุชาและหนุ่มไมค์พิรัชต์นะฮะ
ะ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้เอ่อเห็นตัวอย่างไปกับมุกการทักชื่อผิดเนี้ยเกิดเกิดขึ้นกันบ่อยไหมฮะ
อืมคือไม่ได้เกิดกับเราสองคนแต่ว่าคือมันเหมือนกับว่าเอามาจากชีวิตจริงที่เกิดขึ้นกับไมค์เวลาไมค์ไปเดินตามที่ต่างๆเนี่ยคนก็จะแบบชอบแบบก๊อปอะไรเงี้ยไมค์ก็แบบ
<laughs> ฮะ อ๋อ ก๊อฟ อ่า
ก็ก็จะหน้าประมาณประมาณในในเมื่อ
เวอร์เวอร์ประมาณ
แต่
กี้เลย
นั้นใช่ไหมฮะ
แต่เกิดเหตุจากตอนเวิร์กช็อปค่ะ
ครับผม
ก็แบบเหมือนเราแชร์กันนะว่าแบบเออเจอเหตุการณ์อะไรบ้างไหมก็เล่านี้แล้วก็เอาเอาตอนเวิร์กช็อปเนี่ยมาใช้ในใช้ในซีรีส์ของเรา
อืมอืม
อ่านะฮะแล้วได้ผลไหมฮะคือหน้านี่คือหน้าจริงเลยไหมตอนที่เล่น
ใช่ใช่ใช่ หน้าจริงครับ
ขึ้นเลยอ่ะขึ้นเลย
ของขึ้นครับทุกครั้งทุกครั้งที่โดนเรียกอย่างนั้นจะหน้าประมาณนั้นครับในเรื่องนั้นนะ
ขึ้นเลย อ่า นะครับอันดับแรกนี่ขอเอ่อบอก Happy Birthday น้องออมนะฮะ
อ่าค่ะ
วันคล้ายวันเกิดวันนี้
ขอบคุณนะคะ
นี่นะฮะอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ เอ้ยบอก
ไม่บอก
สิบ
ไม่ได้สิ
<laughs> เออเออ
สามสิบยัง
<laughs> ไม่มากไม่มาก
ไม่มากไม่มากอ้าว
ไม่มาก
อืม
ขอให้มีความสุขมากๆแล้ว
สิบแปด
ค่ะ
กัน นะครับวันนี้ถือเป็นวันวันเกิดแต่ยังทำงานอยู่เอาละมาพูดถึงเรื่องราวซีรีส์ของเรากันดีกว่านะครับก่อนที่จะมาเอ่อเล่นด้วยกันในซีรีส์เรื่องนี้คือเคยมีโอกาสได้ทำงานกันมาก่อนแล้ว
คือเคยเอ่มเคยถ่ายหนังด้วยกันครับผมเรื่อง
ใช่ไหมครับ อ่า
Hajima Project แต่ตอนนั้นเนี่ยคือไม่ได้เข้าซีนด้วยกันเยอะอะไรเงี้ยแล้วด้วยความเป็นหนังเนี่ยมันก็จะสั้นๆแต่ว่าพอมา
ครับ
Full House เนี่ยเราเจอกันทุกวัน
นะฮะ
เบื่อไปเลยอ่ะเบื่อกันไปข้างหนึ่งเลยอ่ะ
เบื่อไปเลย อ่ามีอะไรจะเมาส์ไหมครับถ้าพูดถึงขนาดเบื่อนี้นะต้องมีเรื่องราวเอาไว้คุยกันเยอะแยะมากมาย
คือตอนนั้นนะคะเป็นช่วงที่เราเราถ่าย Full House ใช่ไหมคะแล้วก็แต่ว่ายังเป็นช่วงที่เราเรายังโปรโมทฮาชิมะอยู่
ครับ อ่
อืม
<laughs> เหมื
า
อืมอืม
อนยังก็ต้องเจอกันคือไม่ถ่ายอันนี้ก็ก็เป็นช่วงที่ต้องเจอไม้อยู่ดีอะค่ะ
ครับเกี่ยวกัน ฮะ ครับ
ใช่
ก็เลยเหมือนทำให้แบบ สนิทกันแบบมากขึ้นอะไร
มากขึ้น
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนออมคิดว่าการทำงานต่างประเทศอะค่ะ
เอาไปที่เกาหลี
มันจะทำให้ใช่มันจะทำให้เวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะมีความสนิทกันเร็วขึ้นกว่าที่เราอยู่เมืองไทยอะค่ะ
อืม อืม
อ่าเพราะต้องอยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างนี้ใช่
ใช
ฮะ
ไหม่ฮะนะครับในส่วนของตัวละครออมแอม แล้วก็อย่างไม้นี่คือเล่นเป็นไม้เลย
เล่นเป็นตัวเองเลยครับก็อย่างที่บอกครับคือเป็นเป็นเหมือนเป็นเหมือนก๊อปไม้ที่ในอนาคตแยกออกมาแล้วแล้วก็ไปทำของตัวเองแล้วก็มาเจอออมแอมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เล่นเป็นตัวเองเลย เป็นซุปตา อ่ะฮะ อ๋อนะฮะความเป็นอ้อมแอมอยากอยากทราบถึงความรู้สึกก่อนเพราะว่าในเรื่องเนี่ยอ้อมแอมต้องเหลือตัวคนเดียวแถมบ้านก็ถูกญาติแอบเอาไปขายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ น่าสงสารมาก
น่าสงสารมากใช่ไหม
ชีวิตแบบรันทด <laughs> ใช่ค่ะแต่ว่าออมแอมก็เป็นผู้หญิงที่แบบ
<laughs>
เพี้ยนเพี้ยนโกโก้แล้วก็เหมือนมี
ครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะคุณขำทำไม
อะไรล่ะ
อยู่ดีคุณก็ขำขึ้นมาฮะ
เอ อคิดอะไรเนี่ยอ่านั่นแหละค่ะก็แต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้มองเป็นแบบดราม่าค่ะเขาไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบอย่างนั้นเขามีความสุขกับชีวิตแล้วก็
ครับ อ๋อ
พยายามที่จะแบบเอ่อปกป้องบ้านที่แบบเป็นเหมือนมรดกสิ่งเดียวที่เราทำให้เรานึกถึงพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนปกป้องให้ได้มากที่สุดเป็นผู้หญิงที่แบบเข้มแข็ง
อ๋อ ครับ คือเรื่องอ่ะจริงๆน่าจะดราม่านะแต่กลับเป็นเรื่อง
แต่ไม่ดราม่าเลย
comedy ไม่ดราม่าเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> เหมือนจะดราม่าแต่ว่าไม่ดราม่าค่ะ
อ๋อนะฮะเมื่อเมื่อสักครู่นี้คุณพอออมผู้บอกเป็นคนเลยนะ คน คืออะไรฮะ
อะไรนะ
เฮ้ย
คุณหมายความว่ายังไงฮะ
เปล่า
มีมีอะไรมีอะไรจะพูดถึงถึงซีนนั้นไหมฮะ
อ๋อเปล่าครับคือในเรื่องตัวละครเขามันเพ้อเพ้ออะไรเงี้ย
เพอ
เป็นเพอ
เพ้อตลอดแล้วแบบ คือเขาเล่น
อ๋อ
เพอเจอเพอเจอจะโดนด่าบ่อยมากในเรื่อง
เขาเล่นเขาเล่นตลกมากอะไรเงี้ยคือไม้เป็นคนเส้นตื้นไม้ก็จะหลุดขำตลอดเวลาอะไรเงี้ยแบบเล่น
ครับ อ๋อ
ฉันจำได้วันนั้นท้องฟ้าเป็นสีส้ม
อ๋อ
สีคราม
จริงๆเป็นคนอย่างนั้นไหมครับออม
ไม่ค่ะนะเป็นตัว
ไม่ใช่ไหม
มันตัวละคร
ละคร
อ๋อก็เป็น
นะตัวละคร
อืม
สีสันของตัวละครที่ออมแอมมีในเรื่อง
ใช่จริงๆ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ตัวจริงเป็นคนเซ็กซี่อะไรเงี้ย
หลา
แซวกันตลอดเวลาเอางี้ตอนไปเกาหลีมีเรื่องราวสนุกสนุกมาเล่าให้เราฟังกันบ้างกันบ้างไหมฮะ
เยอะมากค่ะ
เกิดอะไรแบบสนุกสนุกความโก๊ะของตัวละครก็ได้หรืออะไร
คือการไปเกาหลีเนี่ยเป็นการทำงานที่สำหรับเราสองคนคือดูเดือด
ดูเดือดมากครับ
ดูเดือดมากเพราะว่าทำงานวันหนึ่งหลายชั่วโมงแล้วก็ได้ได้พักน้อยเพราะว่าคือเราไปทั้งทีเนี่ยเราอยากจะแบบเก็บเก็บฟุตมาให้ได้เยอะที่สุดอะไร
ครับ
อืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
แล้วก็มีฉากสนุกสนุกเยอะเลย
ครับ
เราเราพูดถึงฉากนี้ไหมดีกว่า
จากไหนจากไหน
ฉากไหน
ฉากแย่แย่งแย่งที่นอนกัน
อ๋อฉากแย่งที่นอนครับคือ
เรื่องราวเกิดขึ้น
เอ่ม เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นคือเหมือนกับว่าคือตอนแรกๆเนี่ยพระนางจะแบบไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่
ครับ
เขาก็เลยเหมือนกับว่าพอไปฮันนีมูนกันเนี่ยก็แย่งที่นอนกันที่นอนมันมีอันเดียว
อ่า
ทีนี้เนี่ยของ original เนี่ยมันก็แย่งกันแบบแย่งกันแบบอ๋อหน้าใกล้กันคนหนึงก็เลยยอมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่ของเรานี่ออกแนวเป็นมวยปั้มมากกว่านะ
ฮะ
คือสู้จริงแบบว่าเอ้ยเจ้า
สู้ๆกัน
เหมือนฉากแอคชั่นมากกว่าอะ
เจ้าเจ้าอะไรเงี้ย
อ๋
ค่ะ
แบบออมจับหน้าไม้บิดเหวียงโยนลงเตียงโยนขึ้นกระโดดทุบอะไรอย่างเงี้ย
อ อ๋อเป็นแบบนั้นไป
สุดๆคือแบบ
ก็สนุกมาก
เขียวช้ำทั้งตัวออมอะค่ะ
เขียวช้ำจริง
อ๋อก็จะเป็นคืออย่างอย่างตอนที่เป็นเกาหลีก็จะดูเป็นโรแมนติกกว่านี้อันนี้ออกแนวบู
อ่า
ๆฮะ
นิดนึงสนุกสนุกใช่ไหมฮะ
บูบูเป็นอรรถรสอีกแบบหนึ่ง
เราใช่อะเราอีกแบบหนึ่งเราแบบเน้นแสบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ นี่นะฮะพูดถึงการทำงานกับผู้กำกับกันบ้างดีกว่า
ครับผม
นะครับพี่นายสรัสวดี
ค่ะ
ครับ
วงสมเพชรนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการสร้างของเราคุณอนันดา
ฮะ
ค่ะ
ในส่วนของน้องออมนี่เคยร่วมงานกับพี่นายมาแล้วจากเรื่อง Yes or No ใช่ไหมครับ
ค่ะจากภาพยนตร์เรื่อง Yes or No ใช่ค่ะ
นะครับ
กับเอ่อพี่อนันดาก็เคยร่วมงานกันจากเอ่อซีรีส์ Autumn in My Heart
ก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะก็ก็ต้องขอบคุณทั้งสองคนที่ยังให้โอกาสหนูอยู่
นะครับ
<laughs> ขอบคุณผู้มีพระคุณทั้งสองคนค่ะที่ยังไว้ใจกันอยู่ค่ะหนูก็หนูก็กับซีรีส์เรื่องนี้ก็พยายามทำให้เต็มที่พยายามสร้างตัวละครให้เออมีชีวิตได้มากที่สุดอะค่ะ
ครับผมอ่ะน้องไม้มีอะไรจะพูดถึงผู้กำกับและผู้สร้างของเราไหมฮะ
อืมก็จริงๆอยู่กับพี่นายมานานนะฮะจริงๆแล้วคือ
ครับ
รู้จักตั้งแต่ก่อนพี่นายเป็นผู้กำกับ แล้วก
อ๋อ
ไมค์ก็เจอ็ตั้งแต่เรื่องแรกๆนะละคร
เจอตั้งแต่เรื่องแรกที่ไมค์เล่นเลยอะไรเงี้ยฮะก็ก็ค่อนข้างที่สนิทกันครับ
อ๋อครับ
แต่ตอนที่เขาโทรมาบอกว่าพี่นายอยากจะให้มาเล่น Full House นี่ผมก็พี่นายไหน
ที่นายไหน
<laughs> พี่ไหนว่าพอจะจำพี่ได้บ้างไหมน้องไมค์
คือคิดไม่ถึง หรือยังไง
ผมจะจำพี่ได้บ้างไหมผมก็แบบอืมอ๋อแต่แบบต้องไปเจอหน้าพอเจอหน้าเสร็จอ้าวพี่นาย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยฮะส่วนกับพี่อนันดาก็อืมเป็นการร่วมงานครั้งแรกเคยเจอกันบ้างตามงาน แต่ก็ตอนแรกก็จะคิดว่าแบบคือกลัวๆพี่อนันดาอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะเวลาไปงานเขาก็จะดูแบบมีออร่าแบบนิ่งๆอะไรของ
ครับ อ่า
สุดตาสุดตา
เขาอะไรเงี้ย สุดตาผมก็แบบไม่กล้าเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
ฮะ
พอได้มารู้จักจริงคือเขาเป็นคนที่ nice มากเลย แล้วก็อืมเป็นกันเองครับเป็นตัวของตัวเองแล้วคือก็ บิวนักแสดงได้ดีคือเขาช่วยเขาช่วยเขาช่วยพวกเราเยอะมากเลยฮะในเรื่องของการแสดงยิ่ง
ครับ
ที่เกาหลีเนี่ยคือพี่อนันดาไปด้วยแล้วเขาก็เหมือนกับว่า เข้ากองตลอดอะไรเงี้ยตื่นเช้ามากองอะไรเงี้ยแล้วก็มาแบบมาบิวเราคือพวกซีนต่างๆที่สนุกสนุกทั้งหลายที่เกาหลีเนี่ยคือได้ได้พี่อนันดาช่วยไว้ด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ เขาก็ช่วยนะ
อืมนะครับก็ช่วยในเรื่องของการแสดงได้มาก
ใช่ครับผม
นะครับจนทำงานมานานไหมก็หมายถึงว่าถ่ายละครนี้ กี่เดือนนะฮะ
สี่
สี่ห้า
สี่
ห้
เดือน
สี่ห้าเดือนนะคะ
าสี่ห้าเดือน
อ่ะจนหมดเวลากันไปถ่ายทำปิดกล้องกันไปจนใกล้จะ on air ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
หรือว่าได้เห็นแอบเห็นตัวอย่างของตัวเองบนในทีวีรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ใช่แล้ว เรารู้สึกว่าแบบตอนแรกเราคิดว่ามันจะช้ากว่านี้เนาะแล้วแบบแบบเฮ้ยจะ
อ่า
on air แล้วแบบเร็วมากเลยอ่ะก็นั่นแหละค่ะ
ครับ
อืม
เราเราลุ้นกับ feedback สำหรับออมเรื่องนี้ก็เป็นเอ่อ แนวแบบ comedy แบบเต็มตัวที่เป็นแบบซีรีส์เลยออมก็ค่อนข้างจะแบบ
ครับ
เออลุ้นแล้วก็คือคนดูก็อาจจะคาดหวังว่าเอ้ยจาก Autumn in My Heart มา Full House ออมแบบจะจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากดูแล้วค่ะ
ครับ เอ๊นะฮะอ่ะ
จริงๆนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เอ่ม จะได้เห็นไม้ในมุมมองใหม่ๆด้วยเพราะว่าปกติจะเห็นไม้ในบทบาทที่แบบขรึม
ขึมๆ
ขรึมขรึม
เงียบแบบเก๊กๆเท่ๆแบบยืนนิ่งๆไม่รู้จะนิ่งไปไหนอะไรเงี้
เก๊กๆเท่ๆ
ฮะ
ย <laughs> ก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกที่เป็น comedy ครับผมฮะซึ่งก็อยากให้ทุกคนดูกันจริงๆเราไม้สายตลกมาตั้งนานแล้วครับแต่แบบโดย
ใช่ไหมฮะ
look ภายนอกอาจจะแบบ
คนอาจจะคิดว่าให้ดูขรึมๆอย่างนี้ใช่ไหม
เวลาออกสื่อแบบไม้จะดูนิ่งๆไม้ดูขรึมๆแต่จริงๆไม้อื่นอยู่เฉย
<laughs> เอาเป็นว่าเรื่องนี้ได้ดูอีกหนึ่งมุมมองของไม้แน่ๆ
ๆคือเรื่องนี้เล่นเป็นตัวเองครับ
นะครับ เล่นเป็นตัวเองที่สุด
ก็มันเป็นซุปตาใช่ไหมครับเวลาอยู่ข้างนอกมันก็จะแบบนิ่งๆนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาอยู่บ้านกับออมแอมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
นะครับอ่ะสุดท้ายช่วยฝากเลยครับสำหรับแฟนๆที่ติดตามชมอยู่นะฮะ
ค่ะก็
<laughs>
<laughs> ก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Full House ด้วยนะคะวุ่นนักรักเต็มบ้านค่ะ วันเสาร์นี้วันที่ สิบเอ็ด นะคะสองทุ่มถึงสามทุ่มก็จะ on air ตอนแรกแล้วก็เอ่อพวกเราก็ตื่นเต้นกันมากก็ยังไงก็อยากให้สนับสนุนซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะ
ครับทุกเสาร์อาทิตย์นะครับทางช่อง True Asian เอช ดี นะครับผมนะฮะวันที่สิบเอ็ดนี้ก็เป็นวันแรกนะครับผมนะฮะก็สองทุ่มถึงสามทุ่มเนาะ
ครับ
ครับผม เอ่อรายละเอียดติดตามทางพวก Instagram ของเราได้
อ่าช่องบอกช่องด้วย
อ่าช่องเมื่อกี้ True Asian เอช ดีอ๋อหนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสามอ่า
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสาม
ยังมีอีกอาสองช่องทางนะครับ นอกจากจะเป็น True Asian เอช
ครับผม
ดี แล้วเนี่ยยังมีทุกวันพุธพฤหัสบดีนะครับ เวลา สองทุ่มทาง True Asian Series สี่สิบหก และทุกวันเสาร์นะครับ เวลา สามทุ่มครึ่งทาง True สิบ ด้วยอันนี้ชม สอง ตอนต่อเลย
ค่ะแล้วก็ยังมีทาง
ได้เลย
True Anywhere True Vision Anywhere ใช่ค่ะโหลดแอปพลิเคชันได้ค่ะ
อ่า True Vision Anywhere สามารถเป็นแอปพลิเคชันที่ตามไปไหนก็ได้ นะครับเอาละครับและนี่คือนักแสดงทั้งสองนะครับ จาก Full House ผู้นักรักเต็มบ้านก็มาพูดกับเราในช่วงนี้ อย่าลืมติดตามนะครับอีกครั้งหนึ่ง สิบเอ็ด มกราคม on air ให้ชมกันตอนแรกอ่ะช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับทุกผู้ชม สวัสดีครับ
ไหมคะ มีคนเห็นว่าไปเดินซื้อแหวน อันนั้นของสาวคนไหนคะ
ผมเข้าใจผิดกันแล้วล่ะฮะ
ซุปตาคนนี้ กับสาวเพี้ยนคนนี้
ก็พระเอกในนิยายเนี่ยส่วนใหญ่มักจะบ้าอำนาจเง่าปากไม่ตรงกับใจแบบคุณเลย
แน่ แล้วหนังสือพวกเนี้ยมาอยู่บนห้องผมได้ไง
โรคจิตอี
เถียงกันไปรักกันมาที่บ้านหลังนี้
เขาเป็นผู้หญิงที่ทำให้ผมพูดคำว่าขอโทษได้ตั้งเป็นสิบสิบครั้งอย่างเต็มใจ
ลงไปจากจักรยานแล้วลากกระเป๋าฉันกลับบ้านด้วย
ผมขอโทษ
อะไรนะ
ผมขอโทษ
ไม่ได้ยินอ่ะ
ผมขอโทษ
คุณมองอะไรอ่ะ
ก็พอมองคุณใกล้ๆแล้วคุณดู เตี้ยดีเนาะ